หารต้นไม้พี่น้องค่ะ หาหารกิ่งไม้ มือละกิ่งสองกิ่งเบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อละเบิ่ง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 แทงนาข่อยอุ๊บสิเดสิต้นบักถั่วข่อย <laughs> ซอยเหลือบ่ได้เด้อค่ะเด้อซอยเหลือบ่ได้คือว่าสิเอากลางอันนี้มันลง มันบังแดดก็สิเอาลงปัดนี่ล่ะสิเอาลงปัดนี่เลยอืม นี่ก็สิเอาลงน่ะเอาลงแมนบัดโหลดอย่าสิจงไว้อืมเอามาเฮ็ดฟืนซะสิได้เป็นประโยชน์ เอาเท่านี้สักก้อนบัดทีเนี่ย โอ้เนาะ เงือดไหลาย อ่ะผลงานวันนี้ได้หลายกิ่งอยู่นะคะ เหนื่อยอยู่เหมือนกันนี่ เลาะใบเลาะกิ่งออกหมดแล้ว แล้วเอาไปไว้ไหน เอาไว้นอกรั้ว เพราะว่าอะไรให้มันแห้งก่อน เพราะว่าจะอากาศร้อนอยู่สักอาทิตย์หนึ่งให้เขาแห้งเสร็จแล้วก็จะ เอาใส่ รถเข็นไปโน่นไปเผาอยู่หลังฟาร์ม นี่ค่ะนี่ได้ครึ่งหนึ่งแล้วมั้งยังไม่ถึงครึ่งเลย ต้นเนี้ย อืม นี่ โล่งไปเยอะ โล่งไปเยอะอยู่ เห็นไหมคะ โอ้ ใช้ได้อยู่นะไม่รู้เอาแรงมาจากไหนวันเนี้ย ไม่รู้เอาแรงมาจากไหน นี่ เต็มเลยไม้นี่ เห็นไหมคะ ถั่วก็ ไม้มันล้มลงมาทับ แต่ไม่เป็นไร อืม อ่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ วันนี้ นี่ค่ะ ต้นไม้ทีน่าตัดมา ใช้ทั้งมีด ใช้ทั้งเลื่อย ใช้ทั้งที่ตัดกิ่งไม้ ใช้ทั้ง mini chainsaw เอ้า ไปด้วยกันหมดนั่นแหละ ใช้ทุกอย่างให้มันครบสูตร ไม่เป็นไร นี่ อุปกรณ์ อุปกรณ์ต่างๆ โอเคค่ะ แค่นี้ก่อน สวัสดีค่ะ